ค่ะเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นคดีประวัติศาสตร์เลยนะคะที่เกาหลีใต้นะคะเมื่อศาลเกาหลีใต้เนี่ยพิพากษายกฟ้องนะคะคุณยายชเวมันจา เธอเนี่ยปัจจุบันอายุ 80 ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
โดยเธอเนี่ยต้องเล่าเท้าความอย่างนี้ก่อนเมื่อ 61 ปีก่อนคือเมื่อตอนที่เธออายุ 18 ปีเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเธอเนี่ยถูกผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยบุกเข้ามาในห้องแล้วก็ทำร้ายนะคะคือพยายามที่จะข่มขืนเธอ เธอเนี่ยต่อสู้โดยการที่ลิ้นผู้ชายคนนั้น ขาดไปประมาณเซนกว่าๆเนี่ยนะคะปรากฏว่าคุณสังกมาคะเธอเนี่ยถูกจับกุมถูกควบคุมตัวโดยพนักงานสอบสวนควบคุมตัวอยู่6
ค่ะ
เดือนแล้วก็ศาลเนี่ยลงโทษเธอฐานทำให้บุคคลอื่นได้รับอันตรายสาหัสสั่งจำคุก10
อ้าว
เดือนน่ะ จะถูกข่มขืน
อ้าว
<laughs> ใช่ส่วนผู้ชายคนนั้นได้รับโทษอะไรได้รับโทษคือศาลลงโทษแค่ข้อหาบุกรุกและข่มขู่ตัดสินให้ได้รับโทษ6
สารเอ้ย
เดือนรอลงอาญาเช่นกันคือโทษยังน้อยกว่าชเวมันจาซึ่งตอนนั้นอายุ 18 ปีเอง
เดี๋ยว ฝ่ายหญิงนี่โดนสิบเดือนคุณกนิกาอ่านผิดหรือเปล่า
เนี่ย ใช่ ไม่ค่ะ
อ่าน10 เดือนแต่ผู้ชายโดน6 เดือนโอ้อาจารย์เออ
ใช่ ใช่ นะคะ
ค่ะ
นั่นแหละเธอก็โอ้เอาไงอ่ะใช่ไหมเธอเนี่ยแบบว่าเธอก็ต่อสู้มาตลอดเนอะแล้วเธอก็ไปเรียนสตรีศึกษาด้วยนะคุณสังกมา
อืม อืม
gender study นะคะแล้วก็ไปคือลองคิดดูอายุประมาณหมอม้านี่ฉันน่ะเนอะ80นะคะ
อืม
ป๊าป๊าหมาม้าฉันนี่เลยนะคะแล้วเธอก็แบบพอหลังจากมีกระแสมีทู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะที่แบบรู้สึกว่าผู้หญิงมันถูกกดขี่เกินไปแล้วผู้ชายใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือในเกาหลีใต้เนี่ยมันเป็นสังคมผู้ชายเป็นใหญ่มากอะนะยิ่งในช่วงประธานาธิบดีคนที่แล้วอันนี้ไปใหญ่เลยแต่ว่ามีทู่เนี่ยมาก่อนกระแสประธานาธิบดียุนซอกยอนที่ตอนนั้นต่อต้านคนที่เป็นเฟมินิสต์ใช่ไหมคะตอนนั้นเนี่ยประมาณปี
อืม อืม
2563 เนี่ยชเวมันจาคือคุณยายนะเธอก็ตัดสินใจยื่นคำร้องขอพิจารณาคดีใหม่ ศาลเนี่ยยกคำร้องของเธอถึง2
อ้าว
ครั้งอ่ะบอกว่าไม่มีหลักฐานว่าเธอเป็นทำป้องกันตัวเอง
แต่มันผ่าน แต่มันผ่านมานานไหมคุณกนิกาตั้งแต่อายุ18คุณยายก็ยังสู้อยู่
ใช่ก็ตอนนั้น <laughs> ใช่คือเมื่อ5
อ๋อ
ปีที่แล้วอ่ะที่เธอร้องอีกครั้งนั่นหมายความว่าเธอสู้คดีนี้คือทนทุกข์มาประมาณ50 กว่าปีอ่ะ
อืม
เนาะ
อืม
พอเธอก็มีคนสนับสนุนนะเธอบอกว่าเธอต้องต่อสู้อ่ะเพราะไม่อยากจะเห็นเหยื่อความรุนแรงทางเพศคนอื่นๆต้องเผชิญกับสิ่งที่เธอเจอมา คุณสังมาเมื่อตอนปีเดือนธันวาปี67ตอนนั้นก็น่าดีใจ
อืมอืม
ครั้งหนึ่งแล้วเพราะว่าศาลเนี่ยเห็นชอบให้พิจารณาคำร้องของเธอใหม่ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เธอแค่ลุกขึ้นมาสู้เนี่ยนะคะคุณสังมาอย่างน้อยมีอย่างน้อย2คดีในเกาหลีใต้เนี่ยที่มีผู้หญิงที่ลิ้นพวกผู้ล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยอีก2คดีนะคะก็ตอนนั้นเนี่ยทั้ง2คดีเนี่ยศาลตัดสินว่าการกระทำของเหยื่อเนี่ยเป็นการป้องกันตัวโดยชอบธรรมแล้วก็ให้พวกเธอเนี่ยเป็นฝ่ายชนะคดีแต่คดีของคุณยายเนี่ยก็ไม่เคยได้รับการพิจารณาเพิ่งกลับมาพิจารณาเมื่อเดือน
ค่ะ
เมื่อตอนที่ศาลเนี่ยบอกว่าให้พิจารณาคำร้องใหม่ธันวาเมื่อปี67ก็คือปีที่แล้วนะคะคุณสังมาคะผ่านไปอีกถึงครึ่งปีอ่ะพนักงานอัยการก็คือสำนักงานอัยการสูงสุดอ่ะถึงออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการอ่ะยอมรับว่าสมัยนั้นเนี่ยเป็นความล้มเหลวในการทำหน้าที่แล้วก็การที่ทำให้เธอเนี่ยเจ็บปวดและทุกข์ทรมานอย่างหาที่สุดมิได้ขณะแค่ตอนนั้นตอนที่สำนักงานอัยการออกมาขอโทษนะคุณสังมาคุณยายเนี่ยถึงขั้นบอกว่าโอ้โหไม่เคยคิดอ่ะไม่อยากจะเชื่อว่า
อืม อืม ค่ะ
เธอเนี่ยจะได้รับคำขอโทษเธอบอกว่ามัน60 ปีอ่ะแต่ก็ยังเชื่อว่าความยุติธรรมยังคงอยู่ในประเทศนี้นะแต่เมื่อวานนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ฟังเห็นภาพนะคะที่เรียนขึ้นอยู่ในไลฟ์เนี่ยนะคะคือศาลเนี่ยออกมาเลยบอกว่าคือยกฟ้องทั้งหมดอะความผิดที่เธอเคยมีเนี่ยศาลยกฟ้องเลยนะคะผู้พิพากษาเนี่ยบอกเลยว่าหลักฐานเนี่ยไม่เพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าไอ้ผู้ชายคนที่กระทำเธอเนี่ยบาดเจ็บสาหัสแล้วก็การกระทำของจำเลยถือเป็นการป้องกันตัวคือยอมรับอ่ะเป็นครั้งแรกว่าเนี่ยคือ
ค่ะ
self defense จริงๆนะคะของเหยื่อความรุนแรงทางเพศซึ่งหลายคนก็มีความหวังนะว่าเนี่ยจะเป็นมิติใหม่ของสิทธิของผู้หญิงในเกาหลีใต้จริงๆสักทีคงต้องดูนะคะไม่ง่ายค่ะในประเทศที่สังคมผู้ชายเป็นใหญ่มาอย่างยาวนานค่ะและนี่ก็คือเรื่องเด็กเรื่องหนึ่งค่ะ